บทที่ สามร้อยหกสิบห้า ฉากทั้งหมดเกือบจะตายแล้วและไม่เพียงแต่สองราชาผีที่เหลือเท่านั้นที่มองภาพนั้นด้วยความสยดสยองสุดขีดแม้แต่ชายผู้แข็งแกร่งในสายหมอกที่มืดมิดจับร่างของวิญญาณที่เคลื่อนไหวด้วยเชือกเหล็กก็ยังนิ่งเงียบในที่นั้น วิญญาณคำรามนับไม่ถ้วนทั้งหมดหยุดนิ่งอยู่ในอากาศบรรยากาศแห่งความตายแผ่ซ่านอย่างต่อเนื่องสะท้อนถึงคำพูดอันเงียบสงบของเมืองยูเลียน ราชาผีที่รีบไปฆ่าเขาได้ล้มลงแล้วและวิญญาณก็ถูกทำลายล้างในอุ้งมือของจักรพรรดิมันไม่ใช่ระดับเลยมันไม่ใช่การต่อต้านแบบตัวต่อตัว ยูเลียนเชงซึ่งครองร่างของจักรพรรดิชิงมีอำนาจอยู่ยงคงกระพันในสุสานของจักรพรรดิชิง แม้ว่าราชาผีจะแข็งแกร่งแต่เขาก็มีตำแหน่งที่สูงมากในแม่น้ำสติ๊กและลึกลับเขาไม่สามารถตบได้เลยพวกเขาไม่สามารถเดาได้ว่าใครคือยูเลียนชิงอเพราะหากพวกเขาต้องการหักหัวพวกเขาไม่สามารถเดาได้จริงๆว่าร่างของจักรพรรดิสีเขียวนั้นเป็นอมตะ ทำไมนั่นคือคำแนะนำยูเลียนเชงเห็นว่าไม่มีใครกล้าก้าวไปข้างหน้าอีกครั้งท่าทีและความเคารพทั้งหมดของเขาทรุดลงในฝ่ามือและปากของเขาก็เยาะเย้ยในทันใด เมื่อเขาอยู่ในแดนหยกหยกเขาไม่พอใจอย่างยิ่งกับสิ่งที่เรียกว่าแม่น้ำแห่งการเกิดใหม่แต่เพราะอีกด้านหนึ่งเป็นพลังแห่งการจมของแม่น้ำสติ๊กเขาไม่เคยแตะต้องมันเลย ตอนนี้มันแตกต่างกันร่างกายของเขาพังทลายและทุกสิ่งทุกอย่างก็สูญหายไปเขาไม่กลัวทุกอย่าง ไม่ต้องพูดถึงว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณรุกรานแม่น้ำสติ๊กคุณอยู่ในร่างของจักรพรรดิชิงตี้และโดยทั่วไปแล้วจะอยู่ยงคงกระพัน ถ้าจักรพรรดิชิงตายเขาจะตายถ้าเขาตายจักรพรรดิชิงก็เช่นกัน สถานะของฟิวชั่นนี้ถึงจุดของการอยู่ร่วมกันและการสูญพันธุ์ กล่าวอีกนัยหนึ่งแม้ว่าเขาจะถูกกดขี่โดยความประสงค์ของจักรพรรดิชิงแต่จักรพรรดิแห่งชิงจะกลัวจักรพรรดิเฟงดูได้อย่างไรและในไม่ช้าเขาอาจจะออกจากรังของจักรพรรดิชิงแม้ว่าข้าจะไม่รู้ผลสุดท้ายแต่ถ้ามันกลายเป็นความจริง นั่นสามารถพิสูจน์ได้ว่าวิธีการของเชนยูอันนั้นแย่กว่าจักรพรรดิขีวิงและเฟงดูจักรพรรดิด้วยวิธีนี้เมื่อเผชิญหน้ากับราชาผีผู้ทรงพลังต่อหน้าเราเมืองยูเลียนจะไม่กระพริบตาหลังจากถูกสังหารทั้งหมด ฆ่าผีเจ็ดทันทีความแข็งแกร่งของบุคคลนี้อยู่ไกลเกินจินตนาการของเราไปก่อนดีกว่าจู่ๆก็มีเสียงคำสยองขึ้นแม้ว่าจะมีราชาผีที่แข็งแกร่งอยู่ก็ตามให้ถอยกลับและวิ่งไปทางด้านหลัง ราชาผีอีกคนหนึ่งที่มีร่างเป็นสิบเอ็ดในสายตาของเขาก็กำลังตื่นอยู่เช่นกันเขาสะบัดความคิดจากความตกใจสุดขีดทิ้งกำลังทั้งหมดของเขาและวิ่งหนีไป มันไม่เหมือนที่คุณทำในสไตล์ยูเลียนเชงส่ายหัวเบาๆยังไม่ออกมาจากโลงศพของจักรพรรดิแต่มือใหญ่ของเขาก็หายไปแล้วสิวรันทักษะของจักรพรรดิก็ระเบิดออกมาทันทีด้วยร่างกายของจักรพรรดิชิงและเจตจำนงของจักรพรรดิที่แท้จริงทักษะของจักรพรรดิจึงมีรูปแบบที่สมบูรณ์และแข็งแกร่งทั้งหมด การระเบิดของคลื่นอันน่าสะพรึงกลัวนี้ทำให้หมอกดำของโลกใต้พิภพพลิกคว่ำในพริบตาและโลกใต้พิภพก็พังทลายลงทันทีน้ำตาจากร่างวิญญาณนับไม่ถ้วนไม่สามารถทำอะไรได้อย่างสมบูรณ์อยู่ในคลื่นแห่งการทำลายล้างเท่า ไม่มีข้อยกเว้นสำหรับผู้ที่แข็งแกร่งในแม่น้ำสติ๊กเช่นเดียวกับความตายในยามค่ำคืนทันใดนั้นก็ถูกแสงตะวันสาดส่องฉีกคืนที่เหลือและเผาทุกสิ่งในโลกเมื่อเห็นฉากนี้เกิดขึ้นราชาผีสองคนที่หลบหนีอย่างสุดขั้วได้ปลุกความรู้สึกชาที่หนังศีรษะอีกครั้งเต็มไปด้วยความสยดสยองโดยไม่คำนึงถึงทุกสิ่ง แต่ก็ยังหนีไม่พ้นฝ่ามือเมืองหยกคลื่นน้ำตาก็ไหลท่วมตัวอาเสียงกรีดร้องโหยหวนดังขึ้นเสื้อผ้าศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาไม่เป็นเถ้าถ่านผมของพวกเขากลายเป็นฝุ่นกระดูกของพวกมันละลายและวิญญาณของพวกมันก็พังทลายจนกระทั่งทั้งหมดนี้และจากร่างกายของพวกเขาผ่านไปลมหายใจทั้งหมดก็หายไป ในสายตาฝุ่นกลับคืนสู่พื้นดินกองกำลังทั้งหมดที่นำโดยสามราชาผีแห่งแม่น้ำสติ๊กถูกทำลายจากการระบาดของทักษะจักรพรรดิแห่งเมืองยูเลียน สำหรับโลกภายนอกราชาผีผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสามสามารถผลักดันอาณาจักรแห่งเทพเจ้าได้มากกว่าครึ่งมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาณาจักรโปรทอส ต่อหน้าเชนห่วงเทียนและคนอื่นๆทั้งสามราชาผีไม่สามารถเผชิญหน้าได้โดยสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามพวกเขาตายที่นี่เร่งรีบมากในเวลาเดียวกันไม่สามารถเพิ่มความหวังได้เล็กน้อย ยูเลียนเชงมองไปที่ด้านหน้าอย่างใจเย็นเมื่อเขาพร้อมที่จะมองย้อนกลับไปที่เชนอยู่อัน และดูว่าเขาจะไปไหนจิตใจของเขาก็ระเบิดขึ้นทันทีมีความหนาวเย็นและไม่แยแสกำลังจะมาคุณทันทีที่สีของยูเหลียนชีงอเปลี่ยนไปความแวววาวว่าสีขาวของหยกก็เริ่มซ่อนตัวและหายไปตามด้วยหลังคาสีเขียวมรกตที่แข็งแกร่ง ในสายตาของเขาการผันผวนของจิตสำนึกทางจิตวิญญาณซึ่งเดิมเป็นของยูเลียนเชงกลับเต็มไปด้วยอารมณ์ที่เยือกเย็นและไร้หัวใจอีกครั้งโดยมองข้ามการกลับชาติมาเกิดของหลายปีร่างกายของจักรพรรดิองค์นี้ทำงานได้ดีหรือไม่คำพูดที่เย็นชาแพร่กระจายออกไปและจิตวิญญาณของยูเลียนเชงถูกปกคลุมไปด้วยพระประสงค์ของจักรพรรดิที่ไม่สามารถจินตนาการได้ในท้ายที่สุดมันก็ไม่สามารถยับยั้งได้อีกต่อไปและถูกผลักกลับอย่างมีชีวิต เมื่อวิญญาณของยูเหลียนชีงออยู่ในมุมหนึ่งอย่างสมบูรณ์จักรพรรดิก็ค่อยๆหันกลับมามองดูร่างหนุ่มที่นั่งอยู่บนบัลลังก์เหล็กความเฉยเมยในแววตาเต็มไปด้วยความเยือกเย็นสีฟ้าไม่เคยรู้เลยว่ายุคไหนรอดจากเจตจำนงอันยิ่งใหญ่ได้เสมอเพียงชำเลืองมองทันใดนั้นก็ทำให้ทั้งร่างของเฉินหยวนฟื้นคืนอำนาจจักรพรรดิอันน่าสยดสยองพื้นที่ดูเหมือนจะเริ่มสลายตัวเชนอยู่อันอยู่ห่างออกไปเพียงสองก้าวจากการอนุมานที่สมบูรณ์แบบของสวรรค์และเอิร์ธโทเทมแต่เขาต้องลืมตาขึ้นในขณะนี้ ไต่ซูตราประทับโบราณของเทพเจ้าและราชาเหล่านี้ปรากฏบนคุณได้อย่างไรจักรพรรดิสีน้ำเงินค่อยๆเปล่งเสียงเบาๆและการเปลี่ยนแปลงของรูปลักษณ์ของเขาแตกต่างจากของยูเลียนเชงอย่างสิ้นเชิง มันไม่แยแสกับชีวิตเป็นความยิ่งใหญ่ของสวรรค์และโลกและเป็นอมตะดูเหมือนว่าการดำรงอยู่ของเขาเป็นศูนย์กลางของไต่ซูซึ่งไม่สามารถรองรับใครได้ เมื่อถูกมองอย่างเย็นชาเฉินหยวนก็รู้สึกกดดันอย่างมาก ฉันต้องยอมรับว่าจักรพรรดิชิงนั้นแย่มากจริงๆมีอะไรผิดปกติเฉินหยวนที่มีร่างกายเวทมนต์ที่วุ่นวายของเขาเองและหลายๆคนในหมวดปรมาจารย์ยังคงดูเหมือนเดิม แต่เมื่อได้ยินเช่นนี้ดวงตาของจักรพรรดิชิงก็ค่อยๆสว่างขึ้น จักรพรรดิไทสื่อเป็นบิดาของจักรพรรดิจริงๆคุณได้รับตราประทับของเขาเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งนั้นเครื่องดื่มใสกลิ้งฟ้าร้องระเบิดทันทีไดเวยโพล่งออกมาเรียกตรงทั่วท้องฟ้าความกลัวคำรามการกดขี่ของเชนอยู่อันนั้นเลวร้ายยิ่งกว่าเดิมแต่เขาก็ต้องตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งเมื่อได้ยินสิ่งที่จักรพรรดิขีวิงพูด จักรพรรดิไทสื่อชิงตี้เป็นลูกชายของเขาเหรอทันใดนั้นเชนอยู่อันก็นึกถึงภาพประติมากรรมทั้งหมดที่คลานและบูชาเมื่อเขาเพิ่งก้าวเข้าไปในสุสานของจักรพรรดิขีวิงและถ้อยคำที่มาเยือนไต่ซู ปรากฏว่าจุดกำเนิดของช่วงเวลานี้รวมไปถึงความคล้ายคลึงกันระหว่างสวรรค์และโลกอยู่ที่นี่ในที่สุดในเวลาเดียวกันเฉินหยวนรู้สึกประหลาดใจจริงใจจริงและใบหน้าของเขาก็แปลกมาก ด้วยวิธีนี้ด้วยตราประทับของจักรพรรดิไต่ซูเขามีตำแหน่งที่สูงกว่าจักรพรรดิขีวิงดีบทที่สามร้อยหกสิบหกงั้นก็อย่าไปยุ่งกับเรื่องนี้เลยมิฉะนั้นอาจต้องเรียกฉันว่าพ่อแน่นอนตราประทับของจักรพรรดิไทซูในร่างกายของฉันอาจไม่ใช่เส้นเลือดเดียวกันกับจักรพรรดิไทซูที่คุณพูดเมื่อใบหน้าของเชนอยู่อันแปลกๆคำพูดก็ออกมาสิ่งที่ระบบให้รางวัลบางครั้งมีอยู่ในแดนสวรรค์ของไต่ซูแต่บางครั้งก็ไม่ได้เป็นของโลกเลย ถ้าจักรพรรดิแห่งชิงต้องสวมหมวกเฉินหยวนก็จะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับมัน ไม่สำคัญว่าเฉินหยวนจะจำลูกชายของเขาได้เขาทำไม่ได้ คุณกล้าพูดแบบนั้นกับจักรพรรดิได้ยังไงแสงเย็นในดวงตาของจักรพรรดิชิงสั่นไหวอีกครั้งโดยไม่คาดคิดมีพลังที่มองไม่เห็นระหว่างเสียงครวญครางอันเย็นเยือกซึ่งกลายเป็นฝ่ามือของจักรพรรดิขนาดมหึมาและตบเชนอยู่อันอย่างแรงเมื่อเผชิญกับโอกาสสังหารคนธรรมดาไม่สามารถทนได้อย่างแน่นอน ท้ายที่สุดชะตากรรมของราชาผีทั้งสามอยู่ข้างหน้าเรา แต่จักรพรรดิชิงได้เปิดเผยความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดซึ่งทำให้เชนอยู่อันหาวิธีที่จะทำให้จักรพรรดิคีวิงสมดุลในพายุแห่งจิตใจของเขา เนื่องจากมีที่มาและความบังเอิญเช่นนั้นลูกชายจะเปรียบเทียบกับพ่อของเขาได้อย่างไรแน่นอนเฉินหยวนชิงคำพูดเย็นชาแบ็คแฮนด์เป็นบันทึกการระเบิดแผนที่สวรรค์และโลกกระแทกฝ่ามือของจักรพรรดิเมื่อตราประทับของจักรพรรดิไถสู้ทำงานอย่างเต็มรูปแบบเฉินหยวนก็กระตุ้นแรงกดดันของออร่าเช่นกันแน่นอนเมื่อเขาสัมผัสมันมือของจักรพรรดิก็ตกตะลึงและในขณะเดียวกันมันถูกกดโดยแหล่งเดียวกันบูมจักรพรรดิสั่งสิวรานล้มลงและดวงตาที่เย็นชาของจักรพรรดิคีวิงในฉากนี้ตกตะลึงเราคือเขามีชีวิตอยู่มาหลายปีไม่รู้จบแต่เขาไม่ได้คาดหวังที่จะนำเสนอภาพดังกล่าวในขณะนี้ มันกลับไม่ได้คุณไม่สามารถกบฏคุณไม่สามารถก่ออาชญากรรมได้ นี่คือรากฐานของการถ่ายโอนทายาททั้งหมดของจักรพรรดิไทสึหมายความว่าถึงแม้จักรพรรดิชิงจะทรงอำนาจแต่เขาก็ไม่สามารถช่วยเฉินหยวนได้ถ้าใช่มุมปากของเชนยูอันแสดงรอยยิ้มตราประทับของจักรพรรดิไทสู้ในร่างกายของเขามีพลังอำนาจทั้งหมดในการปราบปรามจักรพรรดิชิง แต่เมื่อเห็นว่าฝ่ามือของเขาไม่มีผลจักรพรรดิก็นิ่งเงียบ เฉินหยวนสามารถอนุมานรูปแบบโทเทมอของภาพวาดปราบนักรบดินเผาและมาควบคุมกฎข้อห้ามและทำให้ประติมากรรมโคโทไหวท้ายที่สุดเหตุผลทั้งหมดคือตราประทับของจักรพรรดิในร่างกายของเขา นี่เป็นทั้งเรื่องบังเอิญและความจำเป็นในขณะนี้มันถูกเปิดเผยในขีวิงดีของเขาด้วยเขาสับสนอยู่ครู่หนึ่งโดยไม่คาดคิด Mausoleum of the Qing Emperor ที่เปิดใหม่เป็นเกมหมากรุกที่ยอดเยี่ยมหลังจากประสบกับการเปลี่ยนแปลงของยูเลียนเชงการเปลี่ยนแปลงที่เกินจริงอีกครั้งก็เกิดขึ้น ผู้ชายคนนี้ยากกว่าแปลกกว่าและคาดเดาไม่ได้กว่ายูเลียนเชง ไม่เพียงแต่คุณจะไม่สร้างภัยคุกคามใดๆต่อเขาแต่คุณกำลังถูกปล้นสมบัติทั้งหมดในสุสานของจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ชิง มันเหมือนกับเจ้าของตัวจริงที่นี่ส่งประติมากรรมและแต่งตั้งนักรบดินเผาตามใจชอบ และในไม่ช้าแม้แต่จักรพรรดิผู้ตายก็จะถูกปลุกโดยเขา ไม่จำเป็นต้องมีโทเทมอที่สมบูรณ์ของสวรรค์และโลกเพราะภาพสวรรค์และโลกของเฉินหยวนนั้นมีความดั้งเดิมมากกว่าโทเทมอ ไม่ต้องสงสัยเลยว่ากองทัพของจักรพรรดิซึ่งมีอำนาจในเวลานั้นจะจงรักภักดีต่อเฉินหยวน เพราะมีความลับที่ลึกซึ้งในสมัยโบราณก่อนหลายยุคหลายสมัยในยุคสำริดนั้นจักรพรรดิไทสือเป็นผู้รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง เฮ่อชิงตี้เป็นเพียงหนึ่งในเจ้าชายต้นกำเนิดของกองทัพจักรวรรดิอมตะสามารถสืบย้อนไปถึงจักรพรรดิไทซูได้ กล่าวอีกในหนึ่งทุกสิ่งที่จักรพรรดิชิงได้รับนั้นแท้จริงแล้วมาจากจักรพรรดิไทซู เมื่อเวลาผ่านไปเขาก็กลายเป็นจักรพรรดิสถาปนาราชวงศ์ของเขาเองเข้าเป็นส่วนหนึ่งของคำสั่งของจักรพรรดิไทซูและบรรลุอำนาจในสุสานของจักรพรรดิ และโทเทมอซึ่งเป็นตราประทับของจักรพรรดิก็เป็นที่มาของการปกครอง ในตอนท้ายเขาใช้เทคนิคต้องห้ามเพื่อทำให้โทเทมอมีความสำคัญมากขึ้น การเปิดหลุมฝังศพของจักรพรรดิชิงซ้ำแล้วซ้ำเล่านั้นเป็นธรรมชาติที่จะได้รับพลังจากภายนอกที่แข็งแกร่งเช่นอยู่เหลียนชิงอ ให้เวลาเขาเพียงพอวิญญาณแห่งเมืองยูเลียนจะถูกกลืนกินและทุกอย่างจะดำเนินต่อไปหลายปีจนกระทั่งวันหนึ่งเขาสามารถเดินออกจากโลงศพของจักรพรรดิได้ฟื้นคืนอิสรภาพและฟื้นคืนชีพอีกครั้ง ไม่คิดว่าจะมีเฉินหยวนความคิดถึงการหมุนเวียนนี้เพียงครู่เดียวเขาอยู่ในโลงศพของจักรพรรดิไม่รู้ว่าจะก้าวหน้าไปอย่างไร ทันใดนั้นเชนยูอันก็ยกมือขึ้นอีกครั้งรูปภาพของสวรรค์และโลกของไตซูถูกห่อไว้ในฝ่ามือทำให้เกิดรอยประทับบนโลงศพของจักรพรรดิ ทันใดนั้นคลื่นแห่งการดึงก็บังเกิดหลับไปสักพักเมื่อฉันควบคุมทุกอย่างและจัดการทุกอย่างฉันจะแบกโลงศพของจักรพรรดิพาคุณไปที่ไตซูพาคุณไปที่แม่น้ำสไตส์และพาคุณไปที่จักรพรรดิเฟงดูเชนยูอันรู้สึกมีความสุขมากด้วยรอยยิ้มเขาระเบิดพลังแห่งสวรรค์และโลกออกโดยตรงและปล่อยให้โลงศพของจักรพรรดิเริ่มต้นขึ้นประตูโลงศพมาถึงด้านบนศีรษะของจักรพรรดิชิงบูมเสียงคำรามดังขึ้นในเวลานี้จักรพรรดิก็เข้าใจสิ่งที่เชนยูอันต้องการจะทำในที่สุด เขาต้องการที่จะผนึกมันอีกครั้งไอเด็กเวรชื่อของแทงแทงคีวิงดีซึ่งเป็น super figure ในสมัยโบราณอยู่เหนือยุคของเชนยูอันมานับไม่ถ้วนเขาจะถูกกดเข้าไปในโลงศพของจักรพรรดิเองใจเย็นๆนะครับเฉินหยวนยังคงพูดคำธรรมดาโดยไม่ต้องกลัวในท้ายที่สุดโลงศพของจักรพรรดิก็หลุดออกจากการควบคุมของจักรพรรดิชิงประตูโลงศพถูกกดลงแอร์และลมหายใจหายไปเฉินหยวนหายใจเข้าลึกๆและจ้องไปที่เครื่องหมายที่ยังไม่เสร็จที่อยู่ข้างหน้าเขา ในใจของฉันฉันคิดว่าล็อกปลายทางของจักรพรรดิเฟิงตูแห่งแม่น้ำสติ๊ก เหตุและผลนี้อาจเผชิญโดยตรงในไม่ช้าอำนาจของจักรพรรดิคีวิงควรถูกมองเห็นโดยจักรพรรดิเฟงดูส่วนจักรพรรดิชิงจะเต็มใจหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับเขาเมื่อร่างของยูเลียนเชงถูกหล่อใหม่และจี้วิญญาณปรากฏขึ้นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณของเขาจะเข้ามาแทนที่ ยูเลียนเชงในเวลานั้นชีวิตและความตายของจักรพรรดิชิงจะถูกผูกไว้กับจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ส่วนนั้น ถ้าชิงที่ไม่ต้องการถูกจักรพรรดิเฟิงตูบดขยี้เขาจะต้องดวลกับจักรพรรดิเฟิงตู เชนยูอันตั้งตารอว่ามันจะเป็นภาพแบบไหนเฉินหยวนเดาไม่ถูกกว่าจักรพรรดิองค์ไหนดีกว่ากัน แต่เราสามารถมั่นใจได้ว่าความแข็งแกร่งของจักรพรรดิชิงนั้นแย่มากในระดับหนึ่ง หลังจากวางความคิดของเขาออกไปเฉินหยวนยังคงสรุปแนวการวาดภาพต่อไป นอกสุสานขีวิงดีที่พังทลายในเมืองขีวิงดีในหนูโอตาคลื่นแห่งการทำลายล้างก็อาละวาดและกองกำลังมากมายที่อยู่เหนือกฎหมายก็ปะทุขึ้น เงานั้นงามสง่าและแสงก็ส่องไปทั่วราชาผีที่เหลือทั้งเจ็ดและหัวผียังคงพัวพันกับเจียงซีเยียนและคนอื่นๆและพวกเขาเต็มไปด้วยจิตวิญญาณการต่อสู้ จนกระทั่งมีคนสังเกตเห็นความผันแปรของการสิ้นพระชนม์อย่างกระทันหันของราชาผีทั้งสามและจู่ๆก็เปลี่ยนใบหน้าของเขาเขาก็มองไปที่ทางเข้าถ้ำบทที่สามร้อยหกสิบเจ็ดลมหายใจแผ่วเบาพวยพุ่งออกมาจากถ้ำมีความใจสั่นเกินบรรยายเกิดขึ้นในใจของทุกคนในขณะนี้ภาพที่อยู่ในสายตาสามารถแบ่งออกเป็นสามส่วน เจียงซีเยียนและสมาชิกที่แข็งแกร่งคนอื่นๆของตระกูลเจียงถูกรายล้อมไปด้วยสมาชิกที่แข็งแกร่งของแม่น้ำสไตจำนวนมากนอกจากนี้ราชาผีหลายตัวยังเป็นคนโง่เขลา และจักรพรรดิหิมะเพียงคนเดียวที่ได้รับบาดเจ็บก็ถูกโจมตีโดยราชาผีจำนวนหนึ่งไม่เคยหยุดนิ่ง สำหรับทีมทั้งหมดของราชวงศ์ไต่ยีก็การต่อสู้ที่ดุเดือดได้ปะทุขึ้นในโลกใต้ของแม่น้ำสไต เรือประจันบานเกือบพังและรถรบของจักรพรรดิเจ็ดหรือแปดคันก็หายไปกลางท้องฟ้าวิญญาณของจักรพรรดิก็อาละวาดและร่างอันทรงพลังของอาทวดของจักรพรรดิก็แข็งแกร่ง โดยพื้นฐานแล้วการต่อสู้นี้เกิดขึ้นทันทีที่มันออกมาจากถ้ำ หลายคนไม่มีเวลาตอบสนองและตายภายใต้ฝ่ามือเลือดของสติ๊กที่ทรงพลัง สำหรับเจียงซีเยียนและไต่ยียังสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่ราชาผีเหล่านี้แต่เป็นหัวผีที่คาดเดาไม่ได้จนถึงตอนนี้เขาไม่ได้แสดงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขา มีหมอกโลหิตลอยอยู่เหนือถ้ำซึ่งเป็นที่ที่หัวผีอยู่ เขารับผิดชอบฉากทั้งหมดและคอยดูแลเลือดของทุกคนให้อยู่ระหว่างนิ้วมือของเขาทุกครั้งที่ราชาผีกำลังจะถูกเจียงซีเยียนสังหารเขาจะเคลื่อนไหวอย่างกระทันหัน อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้วางแผนที่จะสู้กับเจียงซีเยียนและชายผู้แข็งแกร่งพิเศษคนอื่นจนตาย มันเหมือนกับการกักกันดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถทำอะไรได้อีก จวบจนบัดนี้หัวผีในสายหมอกโลหิตรู้สึกถึงความผันผวนของการสิ้นพระชนม์อย่างกระทันหันของราชาผีทั้งสามและการหายตัวไปของลมปราณในทันทีก็ทำให้เกิดสัญญาณอันตรายอีกอย่างหนึ่ง ในถ้ำมีอุบัติเหตุร้ายแรงในทำนองเดียวกันราชาผีคนอื่นๆก็สังเกตเห็นว่าใบหน้าของพวกเขาเปลี่ยนไปทีละคนในเวลาเดียวกันพวกเขามองไปที่ที่ตั้งของถ้ำเจียงซีเยียนคิดอะไรบางอย่างเพราะเชนยูอันเป็นคนเดียวที่มีเงินสดอยู่ในถ้ำเขาเยาะเย้ยทันทีและพูดว่าดูเหมือนว่าคุณจะสูญเสียโชคลาภของคุณในนรกคุณไม่ได้คาดหวังอย่างนั้นเหรอความโกลาหลโปรโตสที่มีเพียงคนเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะกินสมบัติทั้งหมดของสุสานจากพรรอดิชิงความแข็งแกร่งของราชาผีที่คุณส่งลงมานั้นไม่เก่าเท่าความเสื่อมซึ่งเป็นจุดจบของความตายลุงของจักรพรรดิที่หันไปทางอื่นด้วยแววตาที่เหมือนกันเดาสาเหตุที่หัวผีหยุดโจมตีกระทันหัน มันไม่ดีสำหรับคุณที่จะใช้เวลากับจักรพรรดิของเราและคนอื่นๆที่นี่ยิ่งไปกว่านั้นจักรพรรดิของเราได้บอกคุณแล้วว่าเชนยูอันได้นำชิ้นส่วนโทเทมอทั้งหมดไปแล้วเขาเป็นศัตรูที่ใหญ่ที่สุดในสุสานของจักรพรรดิชิงคำพูดบางคำออกมาและในที่สุดหมอกโลหิตอันเงียบงันก็ค่อยๆเผยให้เห็นดวงตาสีแดงสดคู่หนึ่งจนกระทั่งร่างใหญ่โตและเย็นชาก็ปรากฏขึ้นเช่นกัน เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีดำและสวมหมวกเขาวัวสีดำบนหัวซึ่งดูเหมือนปีศาจแห่งนรก เพียงแค่การแสดงท่าทางของร่างกายทำให้เกิดเสียงคำรามรุนแรงอย่างลึกลับในจิตใจแม้แต่ตาข้างเดียวราวกับจะทำให้วิญญาณไม่เป็นระเบียบแล้วก็พังทลายลง ในฐานะหัวหน้าของราชาผีทั้งสิบสองรูม่านตาสีแดงของเขาอยู่ในแนวตั้งแสดงถึงคำที่ดุร้ายหนึ่งคำนี้แสดงถึงศักดิ์ศรีของเอกลักษณ์ของสไตล์และความน่าสะพรึงกลัวของความแข็งแกร่งของมัน แม้แต่เจียงจือเจี้ยนราชาแห่งเทพเจ้าในตำนานก็ต้องยอมรับว่าถ้าเขาฆ่ากันเองจริงๆเขาจะชนะเขาเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมองดูหัวผีเราจะเห็นว่าผู้มีอำนาจทั้งหมดในแม่น้ำสติ๊กไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็โกรธ เสียงแหบก้าวนรกกระจายภาษาเย็นเซนเซนดังขึ้นตามคำสั่งของจักรพรรดิเฟงดูระงับโลกไม่ให้ตายไม่ฆ่าสิ่งมีชีวิตฉันเป็นหัวหน้าของราชาผีได้ระงับไม่ให้ตายอยู่ไม่ให้ตายเทียนห่วงเป็นต้นกองทัพอมตะของสุสานจักรพรรดิชิงยังคงเป็นหนทางเดียวที่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งเฟงดูจะผ่านความคิดของเขาคุณและคนอื่นๆเป็นศัตรูของแม่น้ำสติ๊กและได้ละเมิดกฎหมายของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่คุณไม่ควรอยู่ต่อเมื่อได้ยินเช่นนี้เจียงซีเยียนก็หัวเราะทันทีคุณตลกมากทำไมสติ๊กเป็นเจ้าแห่งกฎหมายของไทสู้ตั้งแต่เมื่อไหร่มันเป็นแค่จักรพรรดิเฟิงตูคุณคิดว่าฉันกลัวตระกูลขิงจริงๆเหรอถ้อยคำเยาะเย้ยถักถางลุงจักรพรรดิท่านหนึ่งก็ส่ายหัวเบาๆด้วย จักรพรรดิเฟิงตูแห่งแม่น้ำสติ๊กนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีใครเทียบได้แต่คำพูดของหัวหน้าราชาผีนั้นเย่อหยิ่ง อย่าพูดถึงเจียงกูซูซึ่งเป็นมรดกสูงสุดของเจียงโปรโตสและบรรพบุรุษโบราณที่วุ่นวายของโปรโตสที่วุ่นวายจักรพรรดิพระเจ้าไต่ยีของพวกเขาจะไม่เห็นด้วยกับความประสงค์ของจักรพรรดิเฟงดู จะเห็นได้ว่าเพื่อให้แน่ใจว่ากองทัพของจักรพรรดิอมตะไม่มีอุบัติเหตุใดๆหัวหน้าของราชาผีจึงรักษาความแข็งแกร่งและไม่เปิดฉากรุก เพราะตราบใดที่หัวของราชาผียังมีชิ้นส่วนโทเทมออยู่กองทัพของจักรพรรดิอมตะก็จะตกอยู่ในภาวะชะงักงัน จากการเปลี่ยนแปลงในถ้ำในปัจจุบันหัวของราชาผีนั้นแสดงได้ยากขึ้น เชื่อเขาสิเมล็ดแตงโมในสมองต้องหึงแน่ๆท้ายที่สุดเฉินหยวนคือตัวแปรที่ใหญ่ที่สุดไม่มีประโยชน์ที่จะพูดมากกว่านี้ถ้าคุณคิดว่าคุณสามารถกินจักรพรรดิได้คุณก็ควรเอาม้าของคุณเข้าไปด้วยลุงของจักรพรรดิไทอีก็เผยพระวจนะเช่นกันเมื่อมองดูสถานการณ์เช่นนี้ราชาผีที่เหลือก็ไม่ได้ที่จะนิ่งเงียบการฆาตกรรมของพวกเขากวาดไปทั่วห้องความโกรธของพวกมันก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อจักรพรรดิหิมะไปทางอื่นกัดฟันของเขาแค่คิดว่าจะออกจากสุสานของจักรพรรดิชิงและรายงานทุกอย่างไปยังเมืองจักรพรรดิขาวทันใดนั้นก็มีความรู้สึกโกลาหลที่น่ากลัวซึ่งปะทุขึ้นจากด้านหลังบูมทันทีที่ความคิดหนึ่งเกิดขึ้นทุกสิ่งก็เหี่ยวเฉาและโลกก็ตกอยู่ในความโกลาหล มังกรบรรพบุรุษที่วุ่นวายสิบเก้าตัวเปิดและปิดมังกรร้องและคำรามแหล่งก๊าซระเบิดและมังกรขาวตาสีฟ้าอาละวาดและพลุ่งพล่าน บรรพบุรุษโบราณของสังกิงยืนอยู่ในอากาศครึ่งแขนของเขาเปื้อนเลือดและแขนเสื้อมีหัวอยู่ในฝ่ามือเขาดูเย็นชาและเดินเข้าไปในความว่างเปล่า เสียงคำรามของโมเมนตัมนี้การมาถึงของโปรโตสที่โกลาหลจะอยู่ระหว่างระดับเดิมทำให้เกิดความปั่นป่วนครั้งใหญ่ ใบหน้าของจักรพรรดิหิมะเปลี่ยนไปเพราะเขาเห็นบรรพบุรุษโบราณของสามราชวงศ์ชิงบุตรแห่งพระเจ้าในปีนั้นและสิ่งที่เขากลัวเมื่อตอนที่เขายังเด็กจนกระทั่งเจียงซีเยียนขยับตัวหัวใจของลุงจักรพรรดิก็ร้องคำรามราชาผีเหล่านั้นแข็งแกร่งลูกศิษย์ทุกคนหดตัว เลือดหยดลงมาผีสิบสองเหลือเพียงหัวและผีทหารจักรพรรดิร้องไห้เหลือเพียงเศษเสี้ยวเพื่อสอดเข้าไปในผีสิบสองคิ้ว ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับกุยสิบสองเมื่อเผชิญกับความโกรธเหลือทนของบรรพบุรุษโบราณของราชวงศ์ชิงทั้งสาม เชนลูโอลีและ ดับเบิลยู ชวงบนมังกรขาวตาสีฟ้าเช่นเดียวกับกินกังวังและคนอื่นๆคอยสแกนผู้ชมพยายามค้นหาร่างของเชนยูอันแต่พวกเขายังไม่มีเงื่อนงำ ฉันซีอีกสองคนตอนนี้มองกลับมาเป็นปกติจ้องมองไปที่โกสคิงที่เหลือดวงตาฉายแวววับ ซานชิงคุณทำได้ยังไงเจียงซีเยียนถามด้วยความประหลาดใจพร้อมร่องรอยของการสั่นสะเทือนในคำพูดของเขา มันเป็นเรื่องบังเอิญที่พวกคุณมาอยู่ที่นี่ฉันมาจากทุ่งความวุ่นวายที่ห่างไกลเพื่อตามหาเทพเจ้าแห่งความโกลาหลของครอบครัวฉันฉันอยากมีชีวิตอยู่และตายคุณเคยเห็นเขาไหมปากเย็นบรรพบุรุษโบราณของสังกิงสายตาค่อยๆขยับในที่สุดก็สวมร่างของจักรพรรดิหิมะ บทที่สามร้อยหกสิบแปดเพียงชั่วพริบตาทั่วทั้งร่างของจักรพรรดิหิมะก็เหมือนกับตกลงไปในขุมนรกความหนาวเย็นในสายตาของบรรพบุรุษโบราณของสามราชวงศ์ชิงทำให้ผมของเขาระเบิดมันไม่เกี่ยวอะไรกับฉันมันเผาจักรพรรดิโดยไม่ได้รับอนุญาตเขาทำเสียงเร่งรีบพยายามละทิ้งความสัมพันธ์ทั้งหมดของเขา เมื่อเมืองใบดีมาถึงสุสานของคีวิงดีมันช่างงดงามแต่ตอนนี้เหลือเขาเพียงคนเดียว ถ้าไม่ใช่เพราะเฉินหยวนไปโจเฟิงก็คงไม่ตาย และจักรพรรดิที่ลุกเป็นไฟก็คงไม่ตายและชายที่แข็งแกร่งที่สุดจำนวนมากในเมืองไปตี้ก็เช่นกัน ตอนนี้ด้วยการมาถึงของบรรพบุรุษโบราณของสามราชวงศ์ชิงเขารู้สึกคลุมเครือว่าเขากำลังอยู่ในภาวะคับแคบเช่นกันการป้องกันความโกลาหลโปรโตสเป็นที่รู้จักกันดีเอาละสุนัขตัวนั้นอยู่ที่ไหนได้โปรดเถอะบรรพบุรุษโบราณของสามราชวงศ์ชิงไม่สนใจทุกสิ่งทุกอย่างในกลุ่มผู้ชมและตรงไปที่ประเด็น ความตั้งใจที่จะฆ่าในคำพูดทำให้จักรพรรดิหิมะคำรามอีกครั้งเขากัดฟันและพูดว่าจักรพรรดิที่กำลังลุกไม่ตายแล้วเขาถูกเฉินหยวนฆ่าตายคุณพอใจไหมคำพูดไม่น่าแปลกใจเลยประโยคนี้ทำให้คนคนเดียวกันที่เต็มไปด้วยเชนห่วงเทียนและคนอื่นๆดูประหลาดใจ จักรพรรอดิตสิ้นพระชน หรือโดยเฉินหยวน พระเจ้าที่สามและสี่เพียงรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับหูของพวกเขา หลังจากมองหน้ากันทุกคนก็สับสน แม้แต่เชนห่วงเทียนหนึ่งในสามจักรพรรดิและห้าจักรพรรดิก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ ถ้าไม่ใช่เพราะการเสียสละของเสี่ยวหนาน ทั้งทีมคงถูกทำลายโดยจักรพรรดิ การดำรงอยู่ที่ทรงพลังเช่นนี้ถูกตัดขาดโดยเชนอยู่อันเทพแห่งความโกลาหลคนใหม่หรือไม่ ใบหน้าที่เย็นชาของบรรพบุรุษโบราณของสามราชวงศ์ชิงถูกกระตุ้นโดยคำพูดของจักรพรรดิหิมะและลูกศิษย์ของเขาแสดงอารมณ์ที่น่าเหลือเชื่อ ด้วยวิธีนี้เชนอยู่อันไม่เพียงแต่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหมาเท่านั้นแต่ยังมาที่เมืองขีวิงดีเร็วมากอีกด้วย และความแข็งแกร่งของพวกเขาเองยังจะเผาจักรพรรดิเพื่อฆ่า นี้ชั่วขณะหนึ่งบรรพบุรุษโบราณของสามราชวงศ์ชิงไม่รู้ว่าจะพูดอะไร เจียงซีเยียนถอนหายใจ ฉันสามารถเป็นพยานได้ว่าฉันอยู่ด้วยเมื่อเชนอยู่อันฆ่าจักรพรรดิ ความโกลาหลทั้งหมดก็สูดลมหายใจอีกครั้ง ตอนนี้เขาอยู่ในหลุมฝังศพของจักรพรรดิชิง ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา และเขาได้นำชิ้นส่วนโทเทมอของเราไปหมดแล้ว ฉันต้องยอมรับว่าเขามีวิญญาณของพระเจ้า ทีละองค์เทพทั้งสองได้ยุ่งเหยิงไปหมดเฉินหยวนผู้ซึ่งไม่เคยถูกสวมหน้ากากได้ทำสิ่งเหลือเชื่อมากมาย หลังจากนั้นไม่นานเสียงหัวเราะที่ดังและมีความสุขก็ออกมาจากปากของบรรพบุรุษโบราณของสามราชวงศ์ชิง เมื่อเสียงหัวเราะแผ่ขยายมีความกดดันเลือดและการกลั่นแกล้ง บี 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 เฉินหยวนช่างเป็นทายาทอันศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลข้า ข่าวการโค่นล้มของความรู้ความเข้าใจเรียกบรรพบุรุษโบราณของสังกิงเพื่อล้างหมอกควันและฝุ่นละอองตามถนนทั้งหมด เสียงหัวเราะแบบนี้ในหูของผู้แข็งแกร่งทุกคนในแม่น้ำสติ๊กนั้นเย็นชาและหนาวเหน็บอยู่แล้ว สำหรับผู้ชายคนนี้ชื่อเชนอยู่อันราชาผีหลายคนรู้จักเขามาเป็นเวลานาน เขาได้รับคำสั่งให้สังหารโดยจักรพรรดิเฟิงตู ครั้งหนึ่งเขาทำลายแม่น้ำแห่งการเกิดใหม่และฆ่าบุตรชายของหยิน อาชญากรรมของเขานั้นเลวร้ายมาก แค่นั้นพอ ทันใดนั้นเสียงลึกแหบแห้งก็ดังขึ้น หัวราชาผีในหมอกเลือดมองไปที่บรรพบุรุษโบราณของสังกิงโดยไม่แสดงออก มันเป็นคำสั่งของเขาที่จะส่งผีสิบสองเพื่อหยุดสังกิง เพราะเขาคิดว่ามีเพียงสังกิงเท่านั้นที่เป็นศัตรูที่ใหญ่ที่สุดในสุสานของจักรพรรดิขีวิง ตอนนี้สังกิงมาถึงแล้วแต่ไม่มีความคืบหน้าในการดำเนินการตามแผน หากเป็นเช่นนี้สไตจะล้มเหลวโดยสิ้นเชิง แน่นอนยังไม่พอฉันควรบอกโลกฉันควรหัวเราะอย่างบ้าคลั่งฉันควรถือว่าเขาเป็นพระเจ้าบรรพบุรุษโบราณของราชวงศ์ชิงทั้งสามก็โบกแขนเสื้อและระเบิดสายฟ้าคลื่นแห่งความโกลาหลอันน่าสยดสยองคำรามไปที่ศีรษะของราชาผีโดยไม่มีร่องรอยการฆ่าทันใดนั้นพื้นที่ก็ถล่มลงมาตามถนน ผู้ที่แข็งแกร่งในแม่น้ำสติ๊กจะจมอยู่ในแม่น้ำโดยตรงและวิญญาณของพวกเขาจะกระจัดกระจายไปในทันทีบูมราชาผีทั้งสองเผชิญหน้ากับการทำลายล้างและอาละวาดในเวลาเดียวกันวิญญาณของพวกมันก็โบยบินกลับหัวกลับหางและท่าทางของพวกมันก็พังทลายลงในที่สุดเขาก็มาถึงหัวของราชาผีทำให้เกิดการระเบิดความว่างเปล่าอย่างคาดไม่ถึงเจียงซีเยียนเอกเยืองและคนอื่นๆที่เห็นภาพนี้รู้สึกชาทันที ในฐานะที่เป็นโปรโตสที่วุ่นวายบรรพบุรุษโบราณสังกิงหนึ่งในมหาเศรษฐีอาจถึงระดับของยูเตียนก็อต แต่เจียงซีเยียนมีเพียงแปดสวรรค์เทพเจ้าแห่งโลกแห่งมนุษย์เขารู้สึกถึงความสั่นสะเทือนของร่างกายด้วยพลังที่วุ่นวายอยู่ในแขนเสื้อ ผู้เฒ่าผู้นี้ดุร้ายเหมือนเดิมอารมณ์คำรามอย่างมากในเวลาเดียวกันจักรพรรดิหิมะก้าวถอยหลัง ผิวซีดมากแม้ว่าความแข็งแกร่งของบรรพบุรุษโบราณของสามราชวงศ์ชิงจะเหนือกว่าทั้งราชสำนักแต่พลังที่อาละวาดไม่ได้ทำให้ศีรษะของราชาผีได้รับบาดเจ็บคาดเดาได้อย่างคลุมเครือว่าสัตว์ประหลาดสองตัวนี้อาจเท่ากัน แน่นอนเจ้าเก่งอย่างที่ลือพูดเจ้าช่างอย่างรู้ในที่สุดราชาผีก็เปิดและปิดในขั้นตอนเดียวและค่อยๆลอยขึ้นไปในอากาศจนกระทั่งเขาหลุดพ้นจากกฎต้องห้ามของเมืองขีวินดีและมาถึงจุดสูงสุดของโลกลึกลับ มองดูทุกคนจู่ๆก็เปิดมือตาไม่แยแสเปล่งประกายสีแดงสดออกมาทันทีสักครู่บูมพระจันทร์สีเลือดบนท้องฟ้าลานแสดงไม่ได้ตั้งใจให้มีหมึกใดๆบนหัวราชาผีมือเป็นจักรพรรดิที่แข็งแกร่งที่สุดราชาผีที่เหลือทั้งหมดทะยานขึ้นไปในอากาศอย่างรวดเร็วทำลายความผันผวนของพลังวิญญาณทั้งหมดและรวมเข้ากับพระจันทร์สีเลือดทุ่งทั้งหมดดูเหมือนจะกลายเป็นโรงฆ่าสัตว์เสียงดังเลือดเย็นอึมครึมไร้สิ้นสุดและรุนแรงของเสียงกระทบกระเทือนของท้องเล็บดังก้องกังวานไปทั่วทุกมุมของสนาม สายตาของทุกคนเดือนโลหิตแห่งท้องฟ้าเริ่มปรากฏร่างหนาทึบนับไม่ถ้วน มันเหมือนกับฝูงเทเลพอร์ตของสไตล์หรือหลุมขนาดใหญ่บนท้องฟ้าที่มาถึงอีกมิติหนึ่งสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวเมื่อเห็นภาพนี้บรรพบุรุษโบราณของสังกิงก็หรี่ตาลงทันที ดูเหมือนว่ามีบันทึกที่คล้ายกันในใจของฉัน ฉันพูดช้าๆ ว่ากันว่าจักรพรรดิเฟิงตูแห่งแม่น้ำสติ๊กมีเทคนิคผีทั้งหมดเจ็ดเทคนิคปัจจุบันฉากดังกล่าวน่าจะเป็นเทคนิคแรกในการสังเวยผีเลือด ว่ากันว่าเทคนิคของจักรพรรดิผีนี้เป็นกำลังหลักในการปราบปรามผู้ตายเหยาซอมบี้เทียนฮอวงและเผ่าพันธุ์อื่นๆเป็นที่รู้จักกันทั่วไปว่าเป็นกองทัพจักรพรรดิผี เสียงเพิ่งลดลงสายตาของหัวราชาผีหลังเดือนแห่งเลือดปรากฏร่างเกราะเลือดนับไม่ถ้วนแล้วคลื่นโหมกระหน่ำกลิ่นฉุนและความหนาวเย็นอย่างท่วมท้น สาวกสองประตูของเจียงซีเหยียนหน้าซีดแม้ว่าคนหนึ่งจะสั่นสะท้านและพูดว่าอาจารย์สือสู้นี่เป็นทักษะผีของจักรพรรดิเฟิงตูหรือเปล่าซานชิงพูดแบบนี้ฉันแน่ใจว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นความจริงฉีกสื่อไปกันเถอะเจียงซีเหยียนมองไปที่มันและในที่สุดก็ส่ายหัว ลูกศิษย์สองคนนั้นโง่ฉีกสื่อคุณจะเผชิญกับความยากลำบากและเขย่าทักษะของจักรพรรดิผีหรือไม่ในกรณีนี้เราจะไปได้อย่างไรเจียงซีเหยียนมองลึกลงไปที่บรรพบุรุษโบราณของสังกิงเมื่อบรรพบุรุษโบราณของสังกิงค่อนข้างประหลาดใจเขาคิดว่าเจียงซีเหยียนจะยืนเคียงข้างพวกเขาในทันใด เจียงซีเหยียนหันกลับมาและตะโกนว่าคุณควรวิ่งบทที่สามร้อยหกสิบเก้าความเร็วพุ่งออกไปในพริบตาม้วนตัวสาวกสองคนที่ปิดสนิททันทีและพวกเขาก็รีบออกจากทุ่งเลือดทำให้พื้นที่ยุบไปตามถนน เมื่อเห็นภาพดังกล่าวบรรพบุรุษโบราณของสามราชวงศ์ชิงได้ยินประโยคสุดท้ายของเจียงซีเหยียนและใบหน้าของเขาก็กระตุกไม่ได้ เมื่อก่อนเป็นเรื่องที่จริงจังมากแต่ตอนนี้ค่อนข้างตลก ลุงของเอกเยืองและไต่เยืองที่มีความชัดเจนมากเกี่ยวกับสถานการณ์ไม่ลังเลเลยและรีบหนีไปอีกสองทิศทาง นี่ไม่ใช่เพียงสภาวะของการเผชิญหน้าอีกต่อไปเพราะทักษะของราชาผีนั้นถูกสร้างขึ้นโดยเฟงดูเอ็มเพอเรอร์เอง มันเป็นเพียงการมาของทักษะของจักรพรรดิองค์แรกที่เพียงพอที่จะปราบปรามกลุ่มชาติพันธุ์ชั้นยอดและน่ากลัวเช่น undead ยาโอจากนี้เราสามารถสรุปความเหนือกว่าของพลังของพวกเขาได้ ดังคำกล่าวที่ว่าเทพต่อสู้และมนุษย์ต้องทนทุกข์ เมื่อเผชิญกับระดับดังกล่าวจักรพรรดิหิมะและคนอื่นๆก็ถอยกลับเท่านั้น อย่างไรก็ตามไม่ไกลนักขอบสนามสีเลือดก็ทิ้งชั้นของส่วนโค้งสีดำอีกครั้ง ขอบของโค้งเป็นเหมือนคืนที่มืดมิดซึ่งในไม่ช้าก็เผยให้เห็นดวงตาของลมสีดำเมื่อมองแอร์วอบอเดียวิญญาณของจักรพรรดิหิมะตกสู่ความกลัวอย่างสุดจะพรรณนาแม้กระทั่งสูญเสียจุดสนใจของความแตกต่างของรูม่านตาเห็นได้ชัดว่าร่างกายทั้งหมดไม่มีการต่อต้านใดๆแต่ไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ ฉากเดียวกันนี้ยังแสดงในลุงของเจียงซีเยียนและไต่เยืองดวงตาของลมสีดำซึ่งถูกปกคลุมในยามค่ำคืนดูเหมือนจะเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดที่จะเก็บวิญญาณไว้แม้แต่สิ่งมีชีวิตที่เก่าแก่ที่สุดก็ยากที่จะหลบหนี บรรพบุรุษโบราณของสังกิงซึ่งไม่เคยเห็นการเคลื่อนไหวใดๆเห็นภาพดังกล่าวและรู้สึกกลัวเล็กน้อยอีกครั้งในทันใด ทักษะการสังเวยผีเลือดของจักรพรรดิมีผลที่น่าทึ่งมาก ดูเหมือนว่าแม่น้ำสติ๊กตั้งใจที่จะยึดสุสานจักรพรรดิชิงในครั้งนี้เขามองไปที่หัวของราชาผีบนท้องฟ้าอีกครั้ง ในเดือนแห่งเลือดที่อยู่เบื้องหลังเขากองกำลังจักรพรรดิผีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆมาบรรจบกันในทุกทิศทางในทุ่งสีเลือดทั้งหมด ในเวลาอันสั้นก็กระจายไปทั่วทุกซอกทุกมุมด้วยตาเปล่า เงาสีแดงสดเริ่มปรากฏให้เห็นทิวทัศน์ที่มืดครึ้มมากขึ้นเรื่อยๆ ข้างหลังเขาเชนห่วงเทียนมองไปที่ที่ตั้งของถ้ำและพูดทันทีว่าบรรพบุรุษโบราณฝ่าพระบาทอยู่ในหลุมฝังศพของจักรพรรดิกีวิงเราจะไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นเขากังวลเกี่ยวกับอาการของเฉินหยวนท้ายที่สุดเขาไม่ได้พบกันเป็นเวลาห้าเดือน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหลุมฝังศพของจักรพรรดิชิงมีโอกาสมากที่จะมีหญิงไม้หรือซากของจักรพรรดิชิงไม่ว่าจะชนิดใดซึ่งมีความหมายของจักรพรรดิไม่สามารถคาดเดาได้ ไม่ฉันแน่ใจว่าเฉินหยวนจะปรากฏตัวต่อหน้าเราอีกครั้งด้วยทัศนคติที่เหนือชั้นที่สุดในขณะนี้ความมั่นใจในตนเองของบรรพบุรุษโบราณของสามราชวงศ์ชิงได้มาถึงระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน ตอนนี้เราสามารถพึ่งพาความสามารถของตัวเองได้แล้วเราสามารถบังคับสังหารจักรพรรดิที่กำลังลุกไหม้หนึ่งในสามจักรพรรดิและห้าจักรพรรดิต่อหน้าจักรพรรดิหิมะและเจียงซีเจียนและสิ่งมีชีวิตโบราณอื่นๆดังนั้นแม้แต่ในหลุมฝังศพของจักรพรรดิชิงก็ยังมีวิกฤตที่อันตรายอื่นๆอีกและเฉินหยวนจะสามารถแก้ไขได้อย่างแน่นอน สิ่งสำคัญที่สุดในปัจจุบันคือการหยุดหัวหน้าของราชาผีให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ทั้งหมดของเขาอย่างน้อยเฉินหยวนไม่ควรได้รับอนุญาตให้ก้าวออกจากถ้ำหลังจากพูดจบเชลูโอลีและดับเบิลยูชวงที่ด้านหลังของมังกรขาวตาสีฟ้ามองกันและกันและสงบลงอีกครั้ง เมื่อเผชิญหน้ากับการสังเวยผีเลือดที่ดำเนินการโดยหัวหน้าของราชาผีบรรพบุรุษโบราณของสังกิงได้หายใจเข้าลึกๆและดวงตาของพวกเขาก็เปล่งประกายเจิดจ้า มองดูกันและกันในอากาศมันเหมือนกับการเล่นของศัตรูในสมัยโบราณ กองทัพจักรพรรดิผีที่หนาแน่นและท่วมท้นนั้นทั้งหมดเผยให้เห็นเจตนาฆ่าของเซนลองให้ความสนใจกับผู้คนที่วุ่นวายทุกคนอย่างไร้ความปราณี เสียงคำรามของออร่านี้นำไปสู่การปราบปรามมังกรบรรพบุรุษที่วุ่นวายสิบเก้าตัวโดยวิญญาณที่ไม่สามารถบรรยายได้ จักรพรรดิที่วุ่นวายอีกสามคนถูกบังคับให้ปรากฏตัวจากพื้นที่ที่ซ่อนอยู่ เมื่อราชาผีที่เหลือยืนอยู่ในอากาศและทั้งร่างเต็มไปด้วยเลือดและคลื่นพระจันทร์เห็นได้ชัดว่าพวกเขาสวมเสื้อผ้าธรรมดาเป็นชั้นๆได้รับพลังแห่งการเสียสละและมีพลังมากขึ้น และในเดือนแห่งเลือดทันใดนั้นก็มีการแสดงตัวเลขที่น่าสยดสยองหลายอย่างอีกครั้งในทันใด เมื่อพวกเขาปรากฏตัวบนเวทีกองผีจากพรรอดิบผีนับไม่ถ้วนได้หลบเลี่ยงทีละคนร่างสูงของพวกเขาถูกปกคลุมไปด้วยเกราะสีเลือดและพวกเขาแบกมีดสีแดงสดไว้บนบ่าโดยไม่มีอารมณ์ใดๆบนใบหน้า บรรพบุรุษโบราณของสามราชวงศ์ชิงรู้ดีว่ามันคืออะไรพลังทั้งหมดของการสังเวยผีเลือดนำโดยนายพลผีหลายคนตัวเลขเหล่านี้เป็นแม่ทัพผีของกองทัพจักรวรรดิความแข็งแกร่งของรูปปั้นแต่ละรูปแสดงถึงความแข็งแกร่งของทักษะของจักรพรรดินี้ ไม่มีการพูดเกินจริงที่จะบอกว่าแม้แต่เจียงซีเหยียนก็ยังยากที่จะฆ่าได้ปัจจุบันมีมากกว่าห้าร่างที่ออกมาจากดวงจันทร์สีเลือดดูเทรนนี้แล้วยังดูมีอีกเยอะ เมื่อลุงของไทยี่ฮอวงและคนอื่นๆเห็นร่างเหล่านี้ด้วยในที่สุดใบหน้าของพวกเขาก็ซีดเผือด หัวหน้าของราชาผีมาที่นี่ด้วยทักษะจักรพรรดิของเฟงดูซึ่งบ่งบอกถึงทัศนคติของพวกเขาอย่างแน่นอน เกรงว่าวันนี้ทุกคนที่นี่จะตายคุณพร้อมจะสนุกกับงานเลี้ยงหรือยังเมื่อคำพูดที่เย็นชาและไม่มีตัวตนของหัวหน้าราชาผีกระจายไปทั่วทุกมุมของทุ่งเลือดจักรพรรดิผีนับไม่ถ้วนก็ถืออาวุธเวทมนต์ไว้ในมือและคำรามอย่างต่อเนื่องฆ่าฆ่าฆ่ากฎทั้งหมดของเมืองขีวิงดีพังทลายและเปิดออกราวกับว่ามันไม่สามารถทนต่อพลังแห่งศิลปะของจักรพรรดิผีได้เจียงซีเยียนก็ดูซีดเช่นกันไม่มีที่ว่างสำหรับการเจรจาณที่เกิดเหตุมีนายพลผีร่างสูงและแข็งแกร่งสองคนที่ก้าวไปข้างหน้าอย่างกระทันหันการล่มสลายของอวกาศการกลิ้งของเลือดเสียงคำรามแรงกดดันที่เกิดจากออร่าเรียกสาวกสองคนที่ใกล้ชิดวิญญาณของการโค่นล้มความกลัวเพิ่มสูงขึ้นบูมมีดแยกออกเป็นอาณาจักรของราชาเทพและนายพลผีก็มาถึงเจียงซีเยียนยึดติดกับศีรษะของเขาและระเบิดพลัง ถ้าเขาทะเลาะกันทั้งตัวก็จะพังนิทรรศการเจตนาฆ่าก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าอาของไทยี่หวงและเสเวฮอวงในทันที และบรรพบุรุษโบราณของสามราชวงศ์ชิงและผู้คนที่วุ่นวายกำลังทุกข์ทรมานจากคลื่นที่โหมกระหน่ำของกองทัพผีทั้งกองทัพต่อสู้ด้วยเสียงคำรามที่รุนแรงมังกรบรรพบุรุษเปิดและปิดลมหายใจของมังกรกลิ้งจักรพรรดิและข้าราชบริพารของเขาฆ่ากันเองและสนามความนิยมของตระกูลโกลาหลก็ปะทุออกมาอย่างรอบด้าน แม้แต่กษัตริย์กังดูแห่งราชวงศ์กินก็ยังตราประทับของจักรพรรดิห่วงคอนในห้องเครื่องดื่มเย็นๆมาที่แม่น้ำห่วงคอนและส่งทหารยินเมื่อมีราชาผีเจ็ดองค์และนายพลผีสองคนที่ถูกสังหารต่อหน้าบรรพบุรุษโบราณของราชวงศ์ชิงทั้งสามโดยตรงรูปแบบที่ห้าของศิลปะของจักรพรรดิแห่งความโกลาหลก็ปรากฏขึ้นและพลังของมังกรแห่งความโกลาหลก็ถูกเปิดเผย ทันใดนั้นเสื้อคลุมศักดิ์สิทธิ์ก็เต็มไปด้วยเกล็ดเลือดของพระเจ้าเดือดปุดๆและกลายเป็นความหมายของมังกรและมุมที่ดุร้ายของศีรษะก็ปรากฏ เมื่อบรรพบุรุษโบราณของราชวงศ์ชิงทั้งสามยกมือขึ้นพลังของมังกรอันน่ากลัวก็แตกอาณาจักรของราชาผีก็ทรุดตัวลงด้วยการตบและความโกลาหลก็ปะทะกันด้วยพลังอันยิ่งใหญ่จนกระทั่งวิญญาณแตกสลายเสียงของราชันผีอยู่บนท้องฟ้ามองภาพนี้โดยไม่แสดงความรู้สึกใดๆขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้าพร้อมที่จะออกไปพบกับซานชิงแบบตัวต่อตัว ในถ้ำด้านล่างคลื่นแห่งความเก่าแก่และน่าสะพรึงกลัวจะระเบิดออกมาทันที